ถวายบังคมเพคะ
คุณคาถาพร้อมทหาร ได้นำสารมาถวาย องค์จอมกษัตริย์ชัยนารายณ์ ฝันสลายอกร้อน พระพุทธรูปแก่นจันทร์ ที่เรานำสาร ไปขอ เขาตอบสาร ตัดพอ ให้เรานั้นรอ ไปก่อน เขาว่ามัง สุดๆเรื่อง พระพุทธรูป
ใจเย็นๆเอาไว้ก่อนดีไหมเพคะ
ข้อความที่อ่านในสารสรุป มันถูกทุบ ด้วยค้อน จะยกกองทัพ เข้าไปสัมผัส กับเมืองฉัตรนคร
พระไทยเย็นเอาไว้ก่อนดีไหมเพคะเจ้าพี่
ต้องอย่างนี้สิพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
น้องพี่ มันเป็นเช่นนี้จะให้พี่เย็นอยู่ได้ยังไงกัน
ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีไหมเพคะ เสด็จพี่ ชัยนารายณ์อยู่ๆจะไปทำศึก ควรคิดอ่านหันหัก ค่อยๆนึกดูก่อน หากทูลกระหม่อม เชื่อใจ จะยกทัพไป ก็ไม่ว่า พระก็เลิศด้วยปัญญา น้องคงไม่กล้า ไปสอน ขอให้หม่อมพี รับชัยชนะ น้องจะไหว้ พระ ขอพ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอก
ร
เรื่องแค่นี้สบายมาก
พระไทยเย็นๆเอาไว้ก่อนดีไหมเพคะใจเย็นๆก่อนสิเพคะเสด็จพี่
พระอนุชาฉัตรนรงค์เกิดอยู่ในวง กษัตริย์ เพลงดาบเพลงทวนล้วนถนัด ดูเจนจัด แน่นอน
น้องพี่
ในเชิงอาวุธ ยุทธนา
เสด็จพี่
เราก็เรียนมาไม่น้อย หัวใจเข้ม เต็มรอยยามรบไม่ถอย ไม่ถอน เราเหมือนงูเห่าสายพันธุ์แท้ จะไม่ยอมแพ้ พังพร
เสด็จพี่
น้องพี่
เพลงนี้จะห้ามกัน
ยกทัพไปบอกกับผมฉันได้เลยนะพระเจ้าค่ะ
พี่ต้องบอกเจ้าเป็นคนแรกอยู่แล้ว
นี่ส่วนตัวน้อง กนกวัน ฐานะเพียงคัน น้องเมียมิใช่ผู้ชายมีไอเดียแต่ขอเชียร์ไว้ก่อน ขอให้พระจอม ราชัง มีชัยชนะ ทุกที่ ส่วนคุณพิชิต สามี ให้เขาอยู่ดี หลบซ่อน ก็ขอบลบาลให้คุณพิชิต จงมีชีวิต ถาวร
เจ้าจะเป็นห่วงไปยายน้องพี่ใจเย็นๆเถอะ
แต่ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะจากไปตั้งหลายปีแล้วคุณพิชิต
เราขอร่วมทุนเจ้าขุนพิทักษ์ เพราะเราจงรัก เคารพ มันคิดมาซา ต้องกลายเป็นศพ ขอตามประกบมันก่อน
ต่อให้เป็นสิ่งสมิงสา เราขุนคาถาไม่สถาน ต้องจับมันหัด ดัดสันดานเพราะมันป่วยการจะสอน
วันนี้พังพรต้องนอนพังภาพ
จะเหยียบเสียให้ราบที่นอน
เสด็จพี่
ต้องอย่างนี้สิวะ
ยิ่งคิด ก็ยิ่งให้น่าเจ็บใจนะ ฉัตรโมลีกับเรา เปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้องกันแท้ๆแต่ถ้าเราทูลขอ พระพุทธรูปแก่นจันทร์ มันกลับตอบสารว่าไม่ให้ ทำอย่างนี้ มันหักหน้าเราชัดๆ
เสด็จพี่เพคะ ถึงแม้ว่าเขาจะตอบว่าไม่ให้ มันอาจจะเป็นการลองใจเราดูก็ได้ เราลองเขียนไปอีกครั้ง เขาอาจจะยกให้เราใหม่ก็ได้นะเพคะ
ลองใจอย่างนั้นหรือน้องพี่ พี่ไม่คิดเห็นไม่เช่นนั้น
ลองใจ ท่านพี่ ในเมื่อมันตอบสารมาเช่นนี้แล้ว หมายความว่ามันไม่เห็นท่านพี่น่ะอยู่ในสายตา
เสด็จพี่
กระหม่อมฉันคิดว่าตอนนี้น่ะถึงเวลาแล้ว คุณพิชิตเองก็ได้ส่งข่าวมาแล้วว่าหากแม้ว่าท่านพี่เนี่ยจะยกทัพไปเวลาใด ยกทัพไปได้เลยพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ขอเดชะเพคะเสด็จพี่ ในเมื่อเสด็จพี่จะยกกองทัพไปจริงๆ หม่อมฉันไม่ว่า แต่หม่อมฉันอยากจะขอร้อง ให้หม่อมฉันน่ะตามเสด็จไปด้วยได้ไหมเพคะ
นี่เจ้าจะตามไปทำไมกัน
เสด็จพี่ก็รู้ดี ว่าหม่อมฉันกับขุนพิชิตไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีเสด็จพี่น่าจะเข้าใจนะเพคะ
นี่น้องพี่ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเสร็จศึกครั้งนี้นะต้องได้เจอกันอีกแน่
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ พูดถึงพระพุทธรูปแก่นจันทร์ถ้าเกิดเราได้มาเป็นกรรมสิทธิ์ของเราพืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะอุดมสมบูรณ์ฝนฟ้าก็จะตกต้องตามฤดูกาลกระหม่อมฉันคิดว่ารีบไปตีชิงมาเลยดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะพระองค์ศึกสงครามครั้งนี้ถ้าเกิดเราไม่มีชัยนั่นคือความหายนะที่ต้องมาจบสิ้นในเมืองเรานะพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ยกทัพไปเถอะพระเจ้าค่ะ
คิดให้ดีก่อนนะเพคะ
น้องพี่
พี่
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงพี่อยู่ทางนี้ดูแลพระนครให้ดีอีกไม่นานพี่จะกลับมา เอาละทหาร น้องพี่ ในเมื่อเราเห็นพ้องต้องกันแล้วแล้วก็ วันนี้ เราจะยกกองทัพ บุกเข้าสู่เมืองฉัตรนคร นำพระพุทธรูปแก่นจันทร์มาเป็นกรรมสิทธิ์ของเราให้ได้
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะ
พระเจริญ
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
ว่าพางทางสั่งเอิงเอิงยกโยธา ว่าพางทางสั่งเอิงเอิงยกโยธา พระพิโรธพระพิโรธโกธาเออเอยจะฆ่ามันพระพิโรธพระพิโรธโกธาเออเอย จะฆ่ามัน
ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเจ้าตัวด้วยนะ
เสด็จพี่เพคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน้อง จัดเตรียมกองทหารให้พร้อม
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะพระองค์
จะร่วมเป็นร่วมตายเอิงเอยไปด้วยกัน จะร่วมเป็นร่วมตายเอิงเอยไปด้วยกันไม่หวาดหวั่นขั้นข้ามเอยต่อศัตรูไม่หวาดหวั่นขั้นข้ามเอยต่อศัตรู
ไปเถอะน้อง
เขาเสด็จพระเจ้าค่ะ
เสด็จโชคดีเพคะ
ขึ้นชื่อว่าคุณพิชิต มีความคิด ลึกล้ำ นิสัยผมชั่ว ไม่กลัวกรรม ชอบความละหำตายโหง จึงบุกเดียว ข้ามแดนมาวางแผน กลโกง
ผมเป็นโจรลูกสมุนของท่านคุณพิชิต ผมเป็นโจรทุจริต ล้วนมีพิษ มีทรง ส่วนคุณพิชิต ลูกพี่ เป็นคนที่ตี สองนาคุมทั้งในเมือง ในป่าท่านพูดจาคนหลง
ถูกต้อง
เฮ้ยมึงมันโจร กระจอก ดักปล้นตามซอกหน้าตามซอย
ตัวอย่างแน่
หรือจี้ซับ แล้วกระตุกสร้อย หรือว่ารอคอยเหยื่อลง เราปล้นยิงที่เดินนะคนเดียว ในที่เปลี่ยว วงกว้าง
อันนี้ชอบปล้นผู้หญิงอย่างเดียวเลย
เรื่องข่มขืน มันก็มีกันบ้าง ถ้าหากคนทางมันโปร่ง เราอาจจะคิดว่าเลยเถิด เที่ยวขอเขาเปิดกระโปรงกระโปรง
ให้มันได้อย่างนี้สิพี่
นี่แหละโจรขนาดแท้
มันต้องอย่างนี้เว้ย
จริงเลยพี่
ฮะ
ดีมาก
ไม่เป็นไรหรอกลูกพี่
ไอ้ฮีมึงมันโจรบ้าบ้า
มันยังไงวะ
เอาเรื่องตัณหามาเกี่ยว กูชอบปนเงินอย่างเดียว
มันชอบเงิน
ผู้หญิงไม่เกี่ยว ไม่ลง ไอเรื่องผู้หญิง กูไม่ต้องการเพราะกูสงสารเพศแม่
โอ้ศีลธรรมเต็มร้อย
กูไม่ใช่โจรขนาดแท้ เป็นโจรเพียงแค่หยิบโยง กูอยากเป็นโจรปล้นเศรษฐี ไอ้ที่เขามีเหลือล้น จะเอาไปช่วยคนจน เพื่อมีกุศล
ไปช่วยทำไม
นำส่ง กูจำใจมาเป็นโจร
ลูกน้องมึงหรือเปล่านะฮะ
โอ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ขโมยสันดาน กูรักเมืองรักบ้าน เหมือนรัฐบาลบอกบง ไม่อยากจะปนประเทศไทย ไม่อยากทำร้ายสีทอง
อยากจะถามลูกพี่
ว่าไงวะ
ก่อนให้มาเป็นโจรเนี่ย
คนนี้เป็นโจรมีศีลธรรมเลยพี่
มันมีศีลธรรมเหลือเกินบังคับมันมาหรือเปล่า
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็อยู่ด้วยกันพวกมึงสี่คนคงรู้นะที่มาอยู่ในเมือง ของเจ้าปราสาทฉัตรโมลีอยู่ในฐานะอะไรมึงคงรู้ดีนะ
รู้ดิครับลูกพี่
รู้ดีครับลูกพี่ เรามาเป็น spy สายลับสืบดูหอคูประตูรบ ให้แก่องค์จอมกษัตริย์ชัยนารายณ์เฮ้ยแต่ที่สำคัญเลย
ว่าไงลูกพี่
ตั้งแต่กูย่างก้าวเข้ามาอยู่ในเมืองนี้กูหลงรักหมีอยู่คนหนึ่งชื่อว่ากุหลาบแต่ให้ตายสิวะ
ทำไมลูกพี่
ไอ้หลวงลอยเป็นมารหัวใจของกูมาได้กุหลาบไปเป็นเมียกูจะขอสาบานต่อหน้าฟ้าแล้วก็หน้าดินเธอแผ่นดินยังไม่กบหน้ากูกูต้องเอากุหลาบมาเป็นเมียกูให้ได้
มันจะไปยากอะไรล่ะลูกพี่ งั้นคืนนี้ ดักปล้นบ้านไอ้หลวงลอยฆ่าหลวงลอยทิ้งแล้วชิงกุหลาบมาเป็นเมียยังไงล่ะ
ใช่ครับลูกพี่
ใช่เลยพี่ ใช่ครับลูกพี่
พวกมึงเนี่ยมีหัวคิดแค่นี้เหรอวะ
แล้วลูกพี่จะเอาอย่างไร
มีแต่สมองไร้ด้วยมันสมองพวกมึงเนี่ยอยู่กันเฉยๆรอรับข่าวจากกูเธอมีข่าวจากกูมาทำงานให้สำเร็จเธอทำให้สำเร็จว่ามึงตายแน่
ขอให้ลูกพี่ไว้ใจได้เลย
ได้เลยครับลูกพี่
ดีมาก
ได้เลยลูกพี่
เฮ้ยเตรียมตัวไว้พวกมึง
ไปเลย
เตรียมตัวให้ดีน้องพี่
จะมีงานแล้วพี่
ว่าใครเป็นตัวต้นเหตุมึงจงเผด็จปัญหา ถ้าปล่อยไว้นานวันหน้า จะกลายเป็นปลาเหนือน้ำกูวางอุบายหมายกบฏ ก่อนกูจะหมด ความหมาย ว่าใครจะเป็น หรือใครจะตายกูไม่เป็นฝ่ายตกต่ำ ต้องตัดต้น โคนให้เตียน ไม่ให้เรือเสียน มันต่ำ
ไปลูกพี่
ไว้ใจได้เลยลูกพี่เฮ้ยไปเว้ย
ไปพี่
ไปนี่
จ๋าพี่ลอย ดูสิเนี่ยมีลูกกับเขาแล้วยังไม่เลิกเจ้าชู้อีกนะ
เจ้าชู้ที่ไหนเล่า แหมพี่ก็ต้องแอบหวานกับเมียบ้างสิ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนาเธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ พระวง
ฉัน รักเธอยิ่งนัก สุดจะรักภักดี มั่นคง ขอเพียงให้ใจเธอ ตรงรักฉัน มั่นคง เหมือนดังฉัน รักเธอ
รักจริงๆนะเธอ นะ
เราจะ รักเธอบ้าง ไหมเอ่
รักฉัน
ย
สักหน่อยนะเธออย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า
จริงหรือเปล่า
ปรารถนา เธอมาแนบกาย
รักเธอ ไปจนวันตายฟ้าดินสลายฉันไม่คลายรักเธอ
รักจริงๆนะเธอนะ
เราจะ รักเธอบ้างไหมเอ่ย
รักฉัน สักหน่อยนะเธออย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย
รักเธอ ไปจนวันตาย ฟ้าดินสลาย ฉัน ไม่คลายรักเธอ ตายแล้วพี่ลอยเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าอายเขานะ
แหมเราอยู่กันสองคนใครจะมาเห็นเล่า เมียจ๋า เป็นยังไงบ้างแม่มึงลูกอ้อนบ้างหรือเปล่า
ตายแล้วนี่พ่อมึงลูกยังอยู่ในท้องอยู่เลยจะอ้อนได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ไม่ใช่พี่ก็หมายความว่า ไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันดิ้นกวนใจแม่มึงบ้างหรือเปล่าไง
ไม่เลยจ้ะพี่ พี่ออกหลวงลอย หมูนี้น่ะกุหลาบน่ะเป็นยังไงก็ไม่รู้จ้ะพี่ ฝันไม่ค่อยดีเลยจ้ะ รู้สึกกระวนกระวายใจยังไงก็ไม่รู้จ้ะพี่
ไม่เอาจ้า โบราณเขาว่ากันไว้ว่า คนเราเนี่ยนะกินมากก็ฝันมากกุหลาบอย่าไปถือติดใจเลย ตอนนี้นะ พี่เองก็ได้เวลาแล้วที่จะต้องไปขึ้นเฝ้าองค์ฉัตรโมรีกุหลาบ อยู่บ้าน
พี่ลอยไว้ไปพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอจ้ะวันนี้กุหลาบน่ะใจคอไม่ค่อยดีเลยจ้ะ
ไม่เอานะจ้า พี่รีบไปแล้วพี่จะรีบกลับมา แล้วก้าวเท้า ลงบันได เอ๋ยลงบันได ลาจากเมีย
รีบไปแล้วรีบกลับนะพี่นะ
อย่าหวั่นวิตก ใจเสียง เลยเมียข้าง
พี่ลอยรีบไปแล้วรีบกลับบ้านนะพี่
พี่ไปก่อนนะจ๊ะกุหลาบนะ
จ้ะ พี่ลอย พี่ลอยเดี๋ยวก่อนจ้ะพี่ พี่อย่าไปเลยนะ อยู่บ้านกับกุหลาบนะพี่
มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะจ๊ะเจ้าอย่าคิดมากนะกุหลาบ
จงหยุดเถิดเมื่อเกิดประเด็นเมียใจเต้น วิตก เห็น ตุ๊กแก จิ้งจก มันตบอก พังพาง เสียงจิ้งจกทักจอดเจาะ พี่อาจมีเคราะห์ก็ได้ หรือวันนี้ที่พี่จะไป อาจมีภัยมาขวาง พี่ไม่ไป ไม่ได้หรือ เมียนี้ถือ เป็นล ง พี่ลอย พี่อย่าไปเลยนะ กุหลาบในใจคอไม่ดีเลยพี่
ออกลวงลอยต้องพลอยเศร้า ลาเมียจะก้าวลงบันได
พี่อย่าไปเลยนะ
เสียงจิ้งจกตกกระจาย ก่อนผม จะไป ก้าวยาง เสียง ตุ๊กแก ร้องทัก
พี่อยู่บ้านกับกุหลาบเถอะนะพี่
ให้อึกอัก ในหัวอก
กุหลาบใจคอไม่ดีเลย
ทั้งตุ๊กแกจิ้งจก มันตบอก พังพัง ตุ๊กแกจิ้งจก ทักเจาะเจาะ อาจจะมีเคราะห์ กลางทาง
พี่ลอย อยู่บ้านกับกุหลาบเถอะนะพี่นะ
กุหลาบฟังพี่นะ มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ดูแลตัวเองให้ดี พี่ไปก่อน
พี่ลอยพี่ระวังตัวด้วยนะพี่ พี่ลอย